สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 14 สิงหา 68 จ้า จ่อมือแล้วเด้อพี่น้อง มือเฮงมือปังมือดังมือรวยจ้า ฝันหยังบ่น้อค่ะ ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ID Line QR Code เนาะค่ะ ในคลิปนี้ล่ะจ้า ต้นคลิปทักทายมาได้นะคะ มาฝากพี่ต้อนน้องค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นความฝันนะคะ ก็สามารถแบ่งปันได้ ทักทายมาได้จ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นตัวเลขของ อ.หนุ่มเมืองยศจ้ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาฝากพี่ต้อนน้องเด้อจ้ะ เพิ่นก็บ่ว่างค่ะ ทักไปก็เงียบ แต่ว่าเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้อยู่เด้ค่ะ หรือผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นโดยตรงก็ตามเบอร์โทรได้เด้อค่ะ สำหรับตัวเลข อ.หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินล้านจ้ะ ตามต่อจ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอย้ำคือเก่าค่ะ แนวทางฟังให้จบฟังให้เข้าใจ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็ลมพัดวีวีอยู่เด้จ้ะ ลมมาอยู่แต่ว่าแดดนี่ฮ้อนคักจ้ะ คือฝนสิตกแต่ก็บ่ตก ได้ยินว่าพายุเข้าเด้จ้ะ จักว่าสิตกบ่ แต่มื้อคืนนี่ปรอยๆ มาอยู่จ้ะ บ่ถึงกับหนักปานใดจ้ะ เอาภาพบรรยากาศดอกไม้มาฝากพี่ต้อนน้องพร้อม คนมักปลูกจ้า มักปลูกดอกไม้ มักเฮ็ดสวนก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพร้อมสำหรับผู้มักดอกไม้เนาะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขงวดใหม่ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ อ.หนุ่มเมืองยศ งวดหว่างหั้นก่อนค่ะ แต่ว่างวดหว่างหั้นหลุดเด้อค่ะ แต่สิให้เบิ่งค่ะ ย้อนเก่าสำหรับผู้พลาดเนาะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางมาเปรียบเทียบจ้ะ อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อพี่น้อง หลุดจ้ะ หลุดฮอดเลขวิ่ง หลุดฮอดสายด่วนเม็ดเดียว งวดแรกที่หลุดเด้อค่ะ สายด่วนเม็ดเดียวจ้ะ ก็จะประมาณนี้ พอเลขออก 852 เนาะ กับ 50 ล่างจ้ะ เอา เดี๋ยวสิเบิ่งงวดนี้จ้ะ ทาง อ.หนุ่มเมืองยศเพิ่นส่งมาวันที่ 12 สิงหาจ้ะพี่น้องค่ะ สาวบ้านนาก็เพิ่งหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเนาะ ถึงเลขสายด่วน ถึงเลขวิ่งอมตะเนาะค่ะ แล้วก็เลขจับคู่ บ่หลายหางจ้ะ ก็จะประมาณนี้ แต่สาวบ้านนาก็ทักทายไป แต่เพิ่นเงียบเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาหยิบยกฝากพี่ต้อนน้องจ้ะ สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหา 68 จ้ะ อ.หนุ่มเมืองยศเพิ่นให้มาแบบนี้เลยพี่น้องจ้า อันนี้ชุดเพิ่นเขียนมาทั้ง สายด่วนเทิงวิ่งอมตะเนาะค่ะ สูตรดั้งเดิมจ้ะ เอาให้เบิ่งอมตะสูตรดั้งเดิมก่อนก็ได้จ้ะ อมตะสูตรดั้งเดิมในงวดวันที่ 16 สิงหา 68 วิ่งบนล่างเนี่ย วิ่งบนล่างนี่เพิ่นให้ 8 กับ 1 เด้อพี่น้องจ๋า จับคู่ให้ก็มี 81 82 83 85 สามตัวเนาะค่ะ 981 982 จ้ะ แต่ทาง อ.หนุ่มเมืองยศเพิ่นขีดเส้นใต้ให้ 81 กับ 82 เด้อ ตัวเน้นๆ จ้ะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับเลขสายด่วนเม็ดเดียว 9 ตัวเดียวโคโลบนล่างเด้อพี่น้อง วิ่ง 9 ตัวเดียวโคโลแก่นๆ จ้ะ เพิ่นก็เลยจับเอา 9 นี่ล่ะใส่ค่ะ 981 982 เอาเลขสายด่วนไปไว้หลักร้อยจ้ะ แต่เพิ่นก็เขียนกำกับมาอยู่เด้ค่ะว่า ชอบส่วนตัวเน้นไปที่ 81 กับ 82 จัดไปเลยครับ ว่าซั่นว่า เอาจ้ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็เอางวดเก่าเปรียบเทียบพร้อมเนาะค่ะ ค่ะ เขียนใส่กระดาษให้แล้วเด้อ เอฟซีจ๋า ค่ะ อ.หนุ่มเมืองยศ 16 สิงหา 68 อันนี้เป็นชุดดั้งเดิมสูตรอมตะ วิ่งบนล่าง 8 กับ 1 จ้า 81 82 83 85 81 82 83 85 นี่ ทาง อ. เพิ่นให้เน้น 81 กับ 82 จ้ะ สามตัวนี่ อ. จับให้ 981 982 ค่ะ สำหรับสายด่วนเม็ดเดียวนะคะ สายด่วนเม็ดเดียวงวดนี้ทาง อ. เพิ่นให้มา 9 ตัวเดียวโคโล ผู้ใดสายวิ่งสายรูดจัดได้เลยค่ะ 9 ตัวเดียวโคโลบนล่างเด้อค่ะ สงสัยหยังหรือสอบถามโดยตรง 0966397710 ทาง อ. เพิ่นก็ยากหลายอย่างเด้อค่ะ ทั้งแม่บ้านบ่สบายพร้อม ใส่สีลงไฮ่ลงนาเนาะ หลายแนวหลายอย่าง สาวบ้านนาเข้าใจเพิ่นอยู่จ้า กะให้เบิ่งทางช่องก็ได้ ถ้าแม่นผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ หรือค่ะ เอฟซีอยากได้เลขวิ่งก็อยู่ประมาณนี้ ตามทางช่องสาวบ้านนาก็ได้ค่ะ ทางช่องทางยูทูบเนาะ เพราะว่าทาง อ. เพิ่นก็ยากหลายอย่าง บางทีก็บ่สะดวกรับโทรศัพท์จ้ะ เอาเปรียบเทียบให้เบิ่งงวดหว่างหั้น งวดหว่างหั้นหลุดคักหลุดแน่พี่น้อง นำหาสนบ่พ้อเลยจ้ะ ก็ย้ำนั่นล่ะจ้ะ แนวทางเนาะ มีเข้ามีหลุดค่ะ ก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเลขวิ่งสายด่วนนี่จับตาดีๆ โลดพี่น้องค่ะ บ่หลุดฮอดสองงวดติดดอกค่ะ งวดหว่างหั้นหลุดค่ะ งวดนี้มาคักๆ 9 นี่ แต่สิเก้าหยังล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิจับเลขอันสายด่วนเม็ดเดียวนี่ ไปไว้หลักร้อยนี่ สาวบ้านนาคิดว่า 981 982 นี่ เพิ่นจับเอาเลขอัน เลขวิ่งอมตะเนาะค่ะ แล้วก็เลขสายด่วนเพิ่นไปไว้หลักร้อย แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใดอันมักเลขสายด่วนเม็ดเดียวนี่ จับใส่เลขวิ่งได้เลยค่ะ เคยกอดคอกันมา 91 98 จังซี่ก็ได้จ้ะ คันสิจับแบบนี้ก็ได้เด้อ เอฟซีจ๋า พิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลข อ.หนุ่มเมืองยศค่ะ ผู้ใดฝันดีฝันดีฝันดังก็สามารถแบ่งปันกันได้เด้อค่ะ ไอดีไลน์ QR code อยู่ต้นคลิปค่ะ ส่วนเป็นไอดีไลน์ส่วนตัวจ้ะ เอาแคปหน้าจอเอาจ้า เปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่เด้อค่ะ ค่อยลงทุนจ้ะ เงินทองยังหายากพี่น้องเอ้ย ที่พี่น้องเอ้ย ทั่วสิได้แต่ละบาท ก็เล่นให้มีสติจ้า มักอาจารย์ใดค่อยจัดจ้ะ เลขกะมีหลายเซียนหลายอาจารย์เนาะ ค่ะ มักอยู่ค่ะ ติด 9 นี่ หรือจะ 91 8228 นี่คิดว่าซื้อบ่ได้ก็เข้าโครงการคนละครึ่งแท้แน่นอนจ้ะ เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ คลิปนี้รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง